ความคืบหน้านะคะในการเข้าค้นวัดพระธรรมกายนะคะเพื่อจับกุมพระธัมมชโยที่ตอนนี้นะคะก็ตกเป็นผู้ต้องหาใน3คดีมีทั้งคดีฟอกเงินนะคะของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นนะคะมีเรื่องของการบุกรุกพื้นที่ป่าด้วยคุณผู้ชมตอนนี้ถ้าไปดูบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดนะคะตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นะคะไปสังเกตการณ์ค่ะก็จะเห็นเลยว่าจากการที่ดูรอบๆวัดคือขับรถดูเนี่ยนะคะประตูฝั่งที่7ค่ะตรงฝั่งถนนบางขันหนองเสือมีผู้สื่อข่าวเข้ามาคอยทำข่าวอย่างต่อเนื่องนะคะคือทางวัดตอนนี้เขายังเปิดประตูข้างเดียวให้ประชาชนเข้าออกในวัดแต่ห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปทำข่าวภายในวัดแต่อย่างใดค่ะส่วนประตู5และ6นะคะถนนเลียบคลองแอน 2-3 ประตูที่6นะคะมีพระสงฆ์มานั่งสวดมนต์ในเต็นท์ยังคงเปิดประตูข้างเดียวส่วนประตูที่5ทางวัดก็จะกางเต็นท์ให้ประชาชนหรือว่าศิษยานุศิษย์นะคะมานั่งสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาแต่คือถ้าเกิดว่าใครจะเข้าไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะต้องขอตรวจบัตรลูกศิษย์ที่เข้าออกอยู่นะคะส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะคอยดูแลความเรียบร้อยป้องกันมือที่3ไม่ให้เข้ามาก่อเหตุความวุ่นวายนะคะลักษณะก็เป็นแบบนี้แหละค่ะในช่วงหลายวันที่ผ่านมามีสิ่งหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวสังเกตเห็นเลยนะคะก็คือว่าศิษยานุศิษย์ทุกคนเขาจะมีผ้าปิดปากใบหน้าของตัวเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่แล้วก็รายงานกลับมาค่ะ
ครับส่วนความคืบหน้าของคดีต่างๆนะครับเมื่อคืนนี้ประมาณสัก4 ทุ่มพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับไปประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สภ.คลองหลวงฮะก็มีข้อมูลออกมาว่าจะมีการดำเนินคดีต่างๆกับทางวัดนะครับประมาณสัก43 คดีแล้วจะมีการแบ่งแยกคดีออกเป็นกลุ่มใหญ่ๆ7 กลุ่มกลุ่มแรกก็คือข้อหาบุกรุกครับอันนี้เป็นการสร้างสะพานข้ามคลองและถนนต่างๆรอบวัดนะครับโดยการนำเอาตู้คอนเทนเนอร์มาปิดไว้ที่ประตู 4 ฝั่งถนนเลียบคลอง 3 ก็มีคำแนะนำนะฮะให้นำสิ่งกีดขวาง ที่ขวางทางสาธารณะเนี่ยออกไป โทษนี้นะครับก็จะมีความผิดอาญา ในฐานบุกรุกแล้วก็จะมีพรบป่าไม้ด้วยรวม10 คดีนะครับมีกลุ่มคดีพรบขนส่ง มีรถตู้รถบัสที่ขนคนเข้ามาในวัดโดยวิ่ง ออกนอกเส้นทางทั้งสิ้น19 คดีฮะ มีคดีการนำสิ่งของมากีดขวางการจราจรและทางสาธารณะเช่นการนำเอาเสาเข็มมาวางเอาไว้บริเวณถนนเลียบคลองแอน 2-3 ซึ่งการทำเช่นนี้อาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตกับประชาชนได้นะฮะที่ขับรถผ่านเส้นทางนั้นก็จะมีความผิดตามพรบจราจรปวิอาญา 229 จำคุก 5 ปีครับก็มีทั้งหมด 3 จุดนะฮะก็รวมแล้วในกลุ่มนี้มี 3 คดีมีคดีในกลุ่มทำให้เสียทรัพย์ครับโดยการนำเอาตะปูเรือใบมาวางไว้บนถนนทำให้รถของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตรวจกลางบริเวณรอบๆของวัดนะครับถูกตะปูเรือใบได้รับความเสียหายก็กลุ่มนี้มี 2 คดีฮะมีคดีหมิ่นประมาทคุณวิทูลชลายยนาวิน ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญของศาลยุติธรรมคดีเป็นอดีตรองอธิบดีกรมป่าไม้ แล้วก็เป็นอดีตรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับ อันนี้ก็มี1คดี มีกลุ่มคดีเกี่ยวกับพรบอาคารชุด7คดีครับ สุดท้ายก็คือคดีเรื่องของการขุดบ่อบาดาลอันนี้มี1คดีด้วยกันนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมนอกจากนี้นะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะก็จะมีความเคลื่อนไหวของเครือข่ายพระสงฆ์นานาชาติในประเทศไทยนะคะที่เข้าไปยื่นหนังสือที่สำนักงานสหประชาชาติประจำประเทศไทยค่ะเป้าหมายก็คือว่าอยากจะให้ระงับการใช้ความรุนแรงคุ้มครองสิทธิมนุษยชนพื้นฐานของพระธัมมชโยและสาธุชนวัดพระธรรมกายนะคะแล้วก็ไม่ใช่ความเคลื่อนไหวในครั้งแรกแต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะถ้าใครที่ตามรายงานเนี่ยก็จะมีสมัชชาสงฆ์เถรวาทโลกองค์กรพุทธนานาชาติหลายประเทศนะคะที่ทำหนังสือส่งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือก็มีการเรียกร้องแล้วค่ะว่าอยากจะให้ยุติการกระทำที่รุนแรงกับหลวงพ่อธัมมชโยรวมถึงชาวพุทธหรือว่าศาสนิกชนที่เขามาปฏิบัติธรรมที่บริเวณภายในวัดพระธรรมกายด้วยค่ะ